ສະບາຍດີ.
ຜົມ
ເອົາ ຊິເປັນຈັ່ງໃດ?
ເອີ
ນີ້ເຮົາມາ
ເອີ ງາມຢູ່ ງາມຢູ່.
ງາມຢູ່ບໍ່?
ເອີ ສະບາຍດີເນາະ.
ເອົາ
ຍັງນະນີ້
ຕຳ
ຕຳຫາໂຄດທະເລ
ຫອຍແຄງ
ມາ ມາ
ເຮົາໄດ້ກຸ້ງມາໂຕບັກໃຫຍ່ໆເລີຍມື້ນີ້. ປາຍ ມັນກຸ້ງ
ມາໃສເນາະ ສອງສາມຄົນ.
ຫາມາແຕ່ໜ້າທີ່ກຸ້ງ
ມາໃສອີກສອງສາມຄົນ. ໜ້າດິນແຫ້ງຢູ່. ລົມອີກແລ້ວ ລົມອີກແລ້ວ ບັນຍາກາດຍາມແລງໆເນາະ. ມາ ມາ
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕຳໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເພາະມັນຊິຄ່ຳແລ້ວ
ເວລາມັນເຈາະ
ຂອງເລີຍນີ້.
ເອີ
น่ารักมากเลยครับ ສີ Sophana ເດີ.
ໂອ້
ປາໝຶກກັບບໍ່ຊ່ອຍອີກແລ້ວຮະ.
ເອົາແບບເປັນໂຕເລີຍແລ້ວນະ.
ຜູ້ໃດທີ່ວ່າໄດ້ກິນປາໝຶກປັບແມ່ນຜູ້ນັ້ນເສຍເວລາ ຫຍ້ຳກຣອມກຣອມກຣອມ.
ໝູນີ້ກໍຊິແມ່ນແບບໝົດ
ໂອ້
ແບບໄປຕົວອື່ນບໍ່ໄດ້.
ອີພໍ່ແມ່ທະເລເນາະ. ມາ ມາ ທັງກຸ້ງສົດກຸ້ງ ມີເຂົ້າປຸ້ນ ມີໝາກມະຫະນຳເນາະ ມະລະຂີ້ນົກວ່າຊັ້ນນະ. ມາ
ເອົາໄວ້ນີ້ກໍໄດ້
ຖາດໃຫຍ່ໆເລີຍມື້ນີ້. ກໍມີສະລໍສະແລມາຈັກສອງສາມຄົນເນາະ. ມາໃສ່ໝໍນີ້ ອ້າວ ເປະກະຢາກອີກ ເອີຍ.
ແລ້ວເຮົາກໍຈະປິດຄລິບຕັ້ງແຕ່ເທົ່ານີ້ເນາະ.
ເອີ
ມາ ມາ ຖືກ້ອງເດີ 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 ຖືກ້ອງເດີ.
ມາ ເອົາກິນເລີຍ ກິນເລີຍ. ໂອ້ຍ ແຮວໆ ມາ ມາ
ມາ
ເນີ້ຍ ເຢັບຖອກມຶງແຮວກິນບໍ່ໄດ້ແຮວ.
ຖືບ່ວງມາສອງ
ມາ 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 ມາ.
ເອົາແຮວ ແຮວ ຖ່າຍກ່ອນ ຖ່າຍກ່ອນ. ເອີ ຖ່າຍເຫັນຫຼາຍແດ່ ຊູມແດ່ ຊູມແດ່.
ກຸ້ງຕົວໃຫຍ່ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາ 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 ດຽວໆເລີຍ ດຽວໆເລີຍ.
ຕົວໃຫຍ່
ດິບເບິດບໍ່ນີ້?
ມີດິບມີສຸກນຳເນາະ.
ດິບແຕ່ກຸ້ງ.
ກຸ້ງນີ້ດິບ ແລ້ວກໍແຊ່ໂຊດາ ແລ້ວກໍອັນນັ້ນພ້ອມ ແຊ່ເກືອພ້ອມນະ. ອຸ້ຍ
ແລ້ວກໍຂີ້ມືນຳ.
ແຊບ
ເປະ
ເປັນໄງ ແຊບບໍ່?
ສູ້ອຽນບໍ່ໄດ້.
ເອົາ ມະລະຂີ້ນົກ.
ໄດ້ຮະ ແຊບບໍ່?
ສູ້ອຽນບໍ່ໄດ້.
ມາເດີແຫວເດີ.
ເຂົາແຄ່ມືລວກ
ຄົມບໍ່?
ລວກ ລວກ.
ເປັນໄງແຫວ?
ແຊບ.
ກິນຕົ້ນແຫວເດ້.
ແຊບ.
ປາກເປ້ກ່ອນ.
ເອົາ ຄຸຍໆກັນເນາະ. ມະນາວຍັງບີບໃສ່ໄດ້ຢູ່.
ແຫວມັນອີ່ມ ຜັດເຜັດອຽນແລ້ວ.
ໂອ້
ແຊບແລ້ວ ຜັດເຜັດອຽນກິນບໍ່?
ຍັງບໍ່?
ຍັງ ແຊບ ເລື່ອງຄຸຍໆ.
ໂອ້ ສອບເນາະ ຕຳກູເລີຍ.
ເປັນໄດ້ ໂອ້ ແຊບຫຼາຍເນາະ ນາງເອກຫວານເນາະ. ເຮີ້ຍ ແມ່ນ.
ເອີ
ຕົວກູ
ນາງເອກຫວານນີ້ຄືບໍ່ໄປກິນ
ນັ້ນນີ້ ກຸກ ເອີ ປາໝຶກ.
ໄດ້ຫາແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ຄືບໍ່ຕັດມັນແດ່ວະ?
ມື້ນີ້ພວກເຮົາລວມຕົວກັນເພາະວ່າເຮົາກຳລັງຕັດ MV ເພງໃໝ່ກັນເນາະ. ຖ່າຍອີກນິດໜຶ່ງ ມື້ນີ້ວັນທີ 3 ແລ້ວເນາະ ທີ 4 ທີ 5 ເລີຍ ໄປຟັງກັນແນ່ນອນເນາະ ເພງໃໝ່.
ລືມອຽນເດ້
ວິວກໍບໍ່ງາມໆ ຕາເວັນຕົກນີ້ กินตามน้ำกลางแต่ไม่ตกดินโอ้โหโรแมนติก
วิวรักหลานนะพี่น้อง
หาอยู่ไซบ่มีเลยเนี่ย
หาสื่อวิวได้อย่างนี้
เอาไหม
ก็คือครับหนุ่มมันแซ่บว่ะ
ไม่อ่านฟังฮัลโหล
อืม
เนี่ย
อืม
ไม่อยากว่ะ
มันขม
อืม
อิ่มบ่
นอกนก
โซ่บคมบ่
ในคลิปบ่คมเพิ่นว่า
แล้วกินเบิ้งเนาะ
อืม
ผมอยู่
กินบ่เนี่ย
สบายอยากกินกระปุกมันกระกักกัน
แล้วว่าบ่ขม
ผม มวนบ่ขมนะ
ผมแสบเนาะ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
เนี่ย
อืม
แซ่บป่ะ
แบบ
ตอน
เดี๋ยว บืนถาเบิ่งคลิปใหม่ในส่องใหม่ของน้องหน่อยเนาะ มื้อนี้เราจะมาบอกกันว่า เปิดส่องตอนแรกเนาะ แล้วแสงหน่อย
เปิดไปอยู่ไซลักเจ็ดนี่บ่
อันนั้นส่อง
มือเริ่มมาเนาะมือกล้อง มือเริ่มเด่เนาะ มือเริ่มเด่เนาะ
สำมากเลย
มา
มาพี่น้อง
บรรยากาศแบบนี้ แรงๆบรรยากาศแล้วก็มีหมูมีหมาแน่นอืออะเนาะ กุ้งลายเสือเนาะสดๆเลย สั่งมาแต่ขามดานมาเลย2 เมก
ซื้ออยู่วัคซีนมา
เขามาส่งอยู่
ก็คือ
กลางสนามแดง
เขาสั่งมาไทยกัน เขากินเขาซื้อเขาสั่งมาไทยกันนะ
ครับ
กูต่างกันเนาะ
โอ้แฮลวีเค จับไรจับไร
มา
มาลงมือคำใหญ่ด้วยครับ
มีตา
อืมโอ้หลอกแล้ว บ่มีอ่ะ
มีแขว
ตามมัน
โอเค เด้อจับเจียวเอาไปอยาก ไปอยากว่าจับเอา
แต่จะไม่กินขี้ควายหน่อยนึงเนาะ
เพราะว่ามัน
ช่วงนี้บริกินมาใบมะขามอย่างใบมะขามเนาะสนะเนาะ
เงินเดือนออกเนาะตัวนี้
นั่นบอกเห็นแล้ว
เงินเบิร์ดก็หาได้แล้ว
กินกบหมกผ้าวบ่ คุมไปกินหมกผ้าวอยู่เรื่องโก
สิได้ยอดแบบนั้นเองมั้ง
อิ่มนะ เมื่อนะ
หากินง่ายพูดหมดนี่ โอ้โหใหญ่ๆพูดดีคำเลยนะ พูดดีเต็มคำกินอะไรเนาะแซ่บ
อิ่มปะ อิ่มจังไหนอิ่มเป็นอิ่ม
ส่วนหมูอิ่มดิ
มาส่วนกันดี
โอ้ไอ้นี่บ่ดีเลย
มาปลาหมึกเลยเอาจับจับ ตัวมัน เออ
เอาทำไม
อืม
อืม
เอาคืออยู่
มา อืม
โอ้กินได้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
เป็นไง
อืมกินหมักมาหาใส่มันยังหมดเลย
มา ในมูไม่ได้นี่ครับแฮวก็นั่นแม็ก
กินยังสิวะ
เออตักน้ำปลาแดงมัน
เอาหนังมาใส่นะ
มันคมเหรอ
ดงสิวะ
อืม
คมแบบไหนวะ
มันก็ขมก็กินได้อยู่ยังไม่ไหวเลย
ยังไม่ไหวเลย
ยังไม่ไหว
แสบอยู่บ่
มันคมคือแคมคมบีเหรอ
อืม ขมคนละแบบกัน
มันคมแบบไหน
มันเป็น คมคิ้วๆนี่เลยไม่อยาก เดี๋ยวมักดินไหมฮะคมคิ้วๆ
แซ่บอยู่
นี่มันมันคมจังที่กูกินมาตัวนี้ พอซีมเนาะกินอะไรอ่ะ
คำเดียวอิ่ม
กินไปละมันคมคมคิ้วๆ
มันคิ้วแหละกินบ่ได้
เหี่ยวจนเบิดไป10 บาท
อย่างนี้นี่
คนเบียดเข้ามาเลย
โอ้แฮวยูเคโทษนะลืมไป มาเลยมา เอาเนี่ยกุ้งนึงเอา
ผมกินเลยแหละเห่ามันบอกบ้านนี่
เอา
แล้วกินได้ดีมั้
ได้
เอากุ้งเนี่ยเอา จับนำปลาแดงแล้วก็กัดก็
โอ้
โอ้มาฮะ
โอ้ย
มา
โอ้
โอ้
น้ำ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  แม่ ใช่เดี๋ยวเนาะ
ในมัน
อ๋อในมันไหนยังอยู่ไอ้คำหนึ่งคำหนึ่ง
อ๋อตัวปลาเดเบิลเหรอ
กระบายกินสองเปียงนะ
อืมมีโม่เลนจ้ะ
ไหนมันร้ายครับ
เจ็บขานะมันเป็นผัก
ฮะ
เจ็บขา
ถือพักตัวกล้วยยำห้อยยำกล้วยยำ
ผมสิเอามาสาดก็ไปนั่งมีแต่คนนั่งยองๆสาดบ่มากก็ได้
อ๋อหมกเปลือกเนี่ยนั่ง
ลงตำมันก็ตำเลย
พอดี
ไปพอไป
โอ้แหววีเค
ปิดคลิปนะแม็ก
ไป
ปิดคลิปนะแม็ก
คิดว่ากับเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเนาะ
ยังมันทำในปิด
อืม
คอนเสิร์ตกับพวกเฮาสปีดนี้ซะ
นี่
มึงเวียง
สวัสดีเนาะมื้อนี้เฮาก็อยู่นำทีมงานของเกิร์ลเซมองเนาะตอนนี้เขากำลังสิขึ้นพับ อยู่แบ็คแมนครับเนาะ
อันนั้นหนึ่งหอมหนึ่งแหละสองตัว มา
เขายังลงเสือเขายังแบบนานแบบ เคยไหมยังเดือเสือนะ เราถ่ายลงมันยังบ่ติดลิขสิทธิ์นะ เราจะพูดเราอ่ะ
อืม
บ่ติดเนาะ
เบื่อ
เอ้า
เสียงมันคอยไปอ่ะ
อุ้ยข่อยนะคอนเสิร์ต
มันดังโผล่นั่นดิ
มันดังอยู่เนาะมันดังแบบจับบ่ได้
นั่งมันยัวหน่อยมันจับบ่ทันนี่บ่
นี่ว่า มันจับบุได้เพราะว่าคลื่นมันแบบพีคมาเลยอะไรเดีย
อืม
มันมีเสียงยัวแบบหลายๆอันนะ มา
ขอบใจเด้อ
เอานี่ปลาไปเลยพอ เดี๋ยวพาไอ้เผา
อืมเอาตัวสุดท้าย
เบ้ยังตอนหนึ่ง
เอาวันนึงตอนไกล
ฮะตอนเกรงใจ
ๆผมมานี่บ้าไปเด้อซื้อมาแพงนะ
ไว้ มาล่านี่บ่
บ้าไปกินครับ ซื้อมาใหม่
อย่างไร
ไม่ได้ประมาณนี้แล้วเนาะคือ ฉาบสุดแต่ว่าแซงก็อยากเบิดแน่เขาก็พยายามถ่าย
กูสิต้มไก่ใส่ใบมะขามรอทา
บ่ได้อยู่เขาเลงแซงกันเลยนึงก็ได้ มีแต่มือเดี๋ยวสิลงคลิป ต้นน่ะซองให้น้องเนี่ยแต่ว่าข่อยสิเอาไปลงซองน้อยเนาะเพราะว่า แล้วก็ซองน้อยนี่สิถ่ายประมาณแบบว่าเนาะน้องน้อยใส่ชีวิตโรงเรียนแล้วก็ดินกับหมู่กับครูอยู่ไสแล้วก็เวลาที่ข่อยบ่อยู่เฮือนน้องน้อยก็สิถ่ายกับ
ทีมงานนั่นแหละ
หมู่อยู่เฮือนนี่หรือว่าอยู่ไกล กูไกลถาวางเป็นเสาร์อาทิตย์กูไกลปิดหานก็มาถ่าย
หาเบิงหาเบิงติดตามเด้อ
สองน้องน้อย ลองสิเปิดเบิ่งเนาะ ติดตาม
ยังแสบอยู่
เดี๋ยวสิเอาไปโพสต์ลิงก์ใส่ในเนี่ย ในคลิปนี่แหละบัตรเปิดแล้วเนาะ เดี๋ยวขอไปตั้งก่อนเพราะว่าเขาต้องเปิด สั่งได้ เห็นมันเขาต้องไปตั้งใส่ที่อยู่ประเทศไทยเนาะมันจะสิสั่งได้เพอบ้านเฮามันสั่งได้บ่ได้เนาะ ต้องใช้เวลานิดนึงต้องเพราะช่วงนี้ข่อยกำลังค่าเนี่ยเบิ่ง MV Mac Master ตัดกระเป๋าอยู่เพราะว่าสิปล่อยวันที่หามันทันเนาะ บางคนก็ว่าคือบ่ปล่อยมื้อนี้คือบ่ปล่อยมื้อนี้โมเมนต์ซั่น
ยาม เป็นสำเนียง
เฮาบ่ทันตัดแล้ว MV เนาะ MV มันบ่ได้ตัดง่ายขนาดนั้นเฮาต้องตัดแล้วเฮาก็ต้องมาเกรดสีนั่นนี่อีกแล้วก็มาใส่ เบิ่งรายละเอียดทุกอย่างเนาะแล้วก็ mix เสียงกำลัง mix แกะไมค์เสียงตัวใดที่มันโอเคเฮาก็ mix ใหม่เนาะตอนนี้ก็เบิ่งน้ำแหว UK อยู่ mix ยังอยู่ตอนนี้ มีแต่วันที่5ได้ฟังกันแน่นอนเนาะเฮาสิปล่อยแน่นอนเพลง ใหม่นี่แหละ
มื้อนี้มันอยู่ไส
มีแต่ฝากติดตามไว้เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นสิลงคลิปในสองน้อยเนาะเดี๋ยวจะเอาลิงก์มาให้ ขอบใจหลายทุกคนที่มาคักซองให้น้องเฮาแล้วก็เบิ่งซองเฮาตลอดมา
ไปแล้ว
ขอบใจเด้อบ๊ายบายติดตาม เอ้ย ไปหน่อยไปเมื่อไปหน่อย ไปหน่อยไปเมื่อ
ข่าวแล้วเว้ย